สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนูเต้าหู้นิ่มนึ่งซีอิ๊ว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ เต้าหู้นิ่ม วัตถุดิบต่างๆ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ นำหม้อนึ่งตั้งเตา แล้วนำ เต้าหู้นิ่มใส่ลงไป แล้วนำฝาหม้อนึ่งมาปิดนะครับ แล้วก็ทำการนึ่งใช้เวลา 5 นาที เดี๋ยวเราก็จะทำการปล่อยนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่เมื่อเรานึ่งมาได้สักพักหนึ่งเราก็จะมาทำการเปิดฝาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำฝาหม้อนึ่ง มาปิด แล้วก็ปล่อยนึ่งต่อไปจนครบเวลานะครับ นี่เมื่อเรานึ่งมาจนครบเวลาแล้วเราก็จะปิดไฟ แล้วก็จะเปิดฝา นำเต้าหู้ที่เรานึ่งออกจากหม้อนึ่งนะครับ นี่เมื่อเรานำออกมาจากหม้อนึ่ง นำใส่ลงจานแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำ กระเทียมสับนะครับ มาโรยหน้า แล้วก็ตามด้วยขิงซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็จะนำต้นหอมหั่นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นำซีอิ๊วขาว มาราดลงบนเต้าหู้นะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรมาก นำซีอิ๊วขาวนะครับ ราดลงบนเต้าหู้ที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะโรยด้วย พริกชี้ฟ้าซอยนะครับ ใส่ลงไปเพิ่มความสวยงามให้กับเต้าหู้นะครับ เมนูเต้าหู้ นึ่งซีอิ๊วของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ